นี้ยังไม่ผ่าน รันเสาร์อาทิตย์นี้จะได้เจอคน คนคบไหมโบดูให้ ไพ่บอกมีอุปสรรคเยอะเหลือเกินครับแต่เขาจะพยายามมาให้ได้ ไพ่ว่าอุปสรรคเยอะแต่เขาจะพยายามมาให้ได้นะคุณรันผมพูดไปตามหน้าไพ่นะสามวันนี้นะ นะมาดูได้ส่วนตัวนะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ นะเจ้าทั้งหลายกดติดตามช่องนี้เอาไว้ นะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นนะ คือ นะบอกให้กดแชร์ให้เคาะใจออกไปสักพันกว่า นะขอบคุณครับสำหรับหัวใจส้มนะเออนะแบ่งมาให้จานโอกันมั่งแซ่ เร็ว กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ดอกกุหลาบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกเหลืออีกเวลาอีกห้านาที เหลือเวลาอีกห้านาทีนะพวกเจ้าทั้งหลายนะเออนะเหลือเวลาอีกห้านาทีพวกเจ้าทั้งหลายนะไปสวดมนต์กันมั่งนะ สมจิชามินาสังสิโม